เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ยิงปลาถุยไม่ใช่ <laughs> สล็อตซอย9โอ้สับสนละยิงลั่นยิงปลามาเฉยเลยนะ คุณผู้ชมวันนี้เอามา800 บาทคุณผู้ชมเบ็ด10 บาทมาดูกันว่าจะรอดไหม มีการ boost EXP ด้วยนะถ้า boost จะเป็นเท่าไหร่15เหรอ จะคุ้มไหมนะคุณผู้ชมมาดูกันนะ เอาเป็นว่า boost ไปก็แล้วกันนะคุณผู้ชม จะรอดไหมนะ ถ้าเข้าก็ได้อะแต่ถ้าไม่เข้าก็ไม่คุ้มเลยนะที่ boost ไปอะคุณผู้ชมเพราะว่าฉะนั้นปิดดีกว่า <laughs> ปิดดีกว่า อย่าบอกนะปิดแล้วเข้าอะนะอ๋อไม่ใช่ยังไม่เข้านะ โอ้โหคุณผู้ชมมันไม่แตก โอ้โหนักรบแทนที่อยู่ช่องแรก มาไปกันแบบเทอร์โบเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมไป เอายังไงว่ามาคุณผู้ชมได้นักรบว่ะนะโอ้เสียดายน้อยไปหน่อย เมลซ่าอะไรอย่างเงี้ยแหละนะ4 ตัวไม่เป็นไร แม่น่าจะกินอีกสักช่องหนึ่งอ่ะ มา เนี่ยครบทุกช่องนะคุณผู้ชมสวยงามไป ได้ม้าวะนะม้า5 ตัว โอ้ยเดี๋ยวเข้านี่หว่าเฮ้ย เข้าเฉยคุณผู้ชม <laughs> ขออะไรดีเอาอะไรดี free spin หรือก้าวหน้า free spin หรือก้าวหน้าคุณผู้ชมนะ ขอ ใจมันสั่งมาว่า free spin ดีกว่า <laughs> ไปคุณผู้ชม นะ แล้วรางวัลและจำนวน1รอบโอเค thank you คุณผู้ชม เอา เริ่มมาก็จัดเลยนะ scatter เหลือตรงนี้หลอมๆคุณผู้ชม เฮ้ยโอ้เสียดายไม่เป็นเมดูซ่าอันแรกอ่ะโอ้ my god นั่นแหละนะเมดูซ่ามาด้วยแตกด้วยคุณผู้ชมสวย เข้าไปนะแล้วแตกอีกเข้าไป แจ่มแมวนะ <laughs> คุณผู้ชมนะได้อยู่คุณผู้ชม คะแนนชนะ scatter นะ จำนวนบวกเป็น7รอบว่ะคุณผู้ชมเอาว่ะนะถ้าได้ถึง8นะคุณผู้ชมสุดยอดนะโอ้ยเมดูซ่าจะบอกว่ามาเกะกะดีไหมเนี่ย <laughs> โอ้มาตัดม้าเฉยนะคุณผู้ชมแล้วม้าคอขาดเลยนะจังหวะนี้ คุณผู้ชมมาอย่างนี้แหละนะสวยคุณผู้ชม เมดูซ่าเข้าไปนะโอ้โหเอาว่ะอีก3อันคุณผู้ชม เอาว่ะลุ้นให้ถึงนะ3อัน มา ใจมันสั่งมาแล้วบอกเลยเฮ้ย2อันสวยคุณผู้ชมนะ ใจมันสั่งมาบอกว่าให้เอาฟรีแล้วก็เข้าฟรีคุ้มจริงคุณผู้ชมนะขาดอันเดียวเท่านั้นเองนะ อย่าลีลามาเลยนะ เฮ้ยอันเดียวไม่นะ <laughs> ไม่นะ มาเถอะอันเดียวเฮ้ยคุณผู้ชมมันเล่นแล้วเอามาอยู่คุณผู้ชมนะ โอ้โหคุณผู้ชมและ คะแนนจะเป็นคูณ2โอ้โหสวยงามนะครบครันครบ8ว่ะคุณผู้ชมนะ เข้าไปโอ้โหคุณผู้ชมมานะบวกกับมันคูณ2เข้าไปโอ้โห710 บาทคุณผู้ชมโอ้โหอย่างคุ้มอ่ะ <laughs> คุณผู้ชมได้กำไรแล้ว โอ้โหสุดปะล่ะนะกำไรเท่าไหร่เนี่ย554ว่ะนะเอาเรื่องคุณผู้ชม ได้แค่นี้ก็พอแล้วนะคุณผู้ชมนะ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมแล้วถ้าใครอยากลองเล่นเกมนี้นะ ก็อย่าลืม add ไลน์เข้ามาลิงก์อยู่ใต้ description เลยคุณผู้ชม add มาได้เลยนะคุณผู้ชมโหสุดจริงนะ แหม ไม่ได้เปิด EX ว่ะนะเสียดายแต่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็เอาแล้วนะคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย